รอบนี้เราจะแกล้งอะไรครูต่อดีอะรอบที่แล้วเกือบหนีออกมาไม่รอดแน่
นั่นนี่เราก็แกล้งมาหลายอย่างแล้วนะเริ่มนึกไม่ออกแล้วอะ
นั่นดิแกล้งอะไรดีอะ
คิดไม่ออกเหมือนกัน
เฮ้ยอาร์ตเห็นนั่นปะ
อะไรหรอ ไหนอะพึ่งไม่เห็นมีอะไรเลย
มองไปไหนล่ะนู่น
อ๋อเปลือกทุเรียน แล้วจะไปแกล้งครูไงอะ
อุ้ย วันนี้มาแกล้งคุณครูกันนะคะ มีเด็กๆสองคนนี้เขาจะแกล้งครูเป็นส
ถ้าวันนี้พวีกเด็กแสบมาแกล้งอีก
แล้วเขาจะแกล้งครูสีด้วยการจะเอาเปลือกทุเรียนให้ครูเขานั่งทับ
จะจับมันมาลงโทษให้ได้เลย ไม่พลาดแน่
อันนี้ที่ผมรู้เพราะผมไปดูคลิปมาก่อนหน้านั้น โคตรตลกเลยอะทุกคน เขารอให้ครูเขาไปก่อนแล้วก็เอาเปลือกทุเรียนมาวางไว้ตรงใต้
อาร์ตได้ยินปะว่าครูจะจับเรามาลงโทษให้ได้อะ
นั่นดิเห็นบอกว่าจะจับไม่ได้ก็ไม่เห็นจับได้สักครั้ง
หมอน โคตรจะบ้า
แหม ไม่เคยเหรออาร์ตไม่เคยเลย
ดูดิ คุณครูก็เลยแก้แค้นในการจับพวกเขามา
ก็ตอนนั้นมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยอะ
แล้วก็เอา
จ้า จ้า
เค้กมาป้ายหน้า แค่นี้
ครูมาแล้วลูกก่อน
อันนี้ผมพูดจริงนะคะ ถ้าคนไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อ เดี๋ยวให้ดูเลยเนี่ย ดูไม่รู้ดิ จะมีการแกล้งกันหรือเปล่า หรือว่าแค่เด็กๆเขาแกล้งกันเลยเดี๋ยวเขาก็จะแก้แค้นในการจับเด็กนักเรียนมานี่หรือเปล่าไม่รู้นะ
เสียงอะไรอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไร
ไปแอบดูแกกัน
มันต้องได้รับบทเรียนคิดดูดิฝากจริง นี่อาร์ตกับพึ่ง
วันนี้ครูแกดูอารมณ์ดีเนาะ
นั่นดิ
ก็จริงนะพึ่ง ก็จริงนะพึ่งอ๋อ
เฮ้ยครูเผลอแล้วเราว่ารีบเอาเปลือกทุเรียนเข้าไปกันเถอะ
ไปไงอะครูอยู่หน้าบ้านแต่แกก็เห็นหรอก
เออน่ะตามมา
รีบมาเปิดทุเรียนไปวางที่โซฟาเร็วเอาผ้าคลุมด้วยนะเดี๋ยวครูเห็น
ดูต้นทางให้ด้วยนะ
เคไปเร็ว
อะไรพึ่ง
ครูรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วกำลังจะเข้ามา เฮ้ยครูมาแล้วหาที่หลบก่อน เฮ้ยหลบนี่
ใครเอาอะไรมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย อุ้ยเจ็บโว้ย ไอ้พวกเด็กแสบ
อืม
สวยแล้ว มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่รอดแน่
เฮ้ย ไปเร็ว
กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะพวกเด็กแสบ
อืม กลับมาเลยพวกเด็กแสบ อืม
คราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยพวกเด็กนั้นไปแน่ๆฉันจะทำยังไงถึงจะจับเด็กพวกนี้ได้เนี่ย
วันนี้เราจะแกล้งอะไรดีอ่ะ
นั่นน่ะดิ รู้แล้ว นี่
อาร์ตเอาเลื่อยมาทำอะไรอ่ะ
เราก็เอาเลื่อยไปเลื่อยขาเก้าอี้ครูไงเวลาครูนั่งอาจจะได้หงายหลังเลย
น่าสนุกอ่ะ
ปะ
พวกเธออยากแกล้งฉันมากใช่ไหม ได้ เดี๋ยวจัดให้จ้า
เฮ้ยครูไปแล้ว
ไปเร็วเดี๋ยวคุณลงมาก่อน
เออเอาตัวไหนดีอะ
ไปโต๊ะกินข้าว นี่เอาตัวนี้เลยครูชอบนั่ง
นี่เลยเหรอ
นี่เร็วดิเร็วลึกๆเลยเอาให้หักไปเลย
คราวนี้ครูได้หงายท้องแน่
พวกแกเสร็จฉันแน่
เร็ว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 
โดนแน่
สองขาไปเลยเล่นสองขาไปเลย
ไอ้พวกเด็ก
คุณหัวเราะอะไรขนาดนั้น
เขาก็ไม่ได้หัวเราะแล้วนะ
ฉันเอง
เฮ้ยครู
พวกเธอคิดว่าจะรอดไปจากที่นี่ได้เหรอ ไม่มีทางหนีแล้วล่ะสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครู โอ้ย ครูปล่อยพวกหนูไปเถอะ
ปล่อยเถอะครู
โถโถโถ พวกหนูคงจะกลัวกันมากใช่ไหมเนี่ย แต่ฉันน่ะไม่ปล่อยพวกเธอไปแน่ฉันจะลงโทษพวกเธอให้สาสมไปเลย
ถูกใจจริง ครูแกจะไปไหนอะ
ไม่รู้ดิ ครูเอาเค้กมาทำอะไรครับมันไม่ใช่วันเกิดผมนะ
นั่นแหละสิคะครูหนูไดเอทอยู่หนูไม่กินเค้กค่ะ
ฉันไม่ได้เอาให้พวกเธอกินจ้ะ
แล้วเอามาทำอะไรครับ
ก็มาทำอย่างนี้ไง นี่ไง ตาเธอและอีหนูถอดแว่นก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะเปื้อนจ้า
ถ้าเรบีเนี่ยคนนำทีหลังพร้อมกับเสียงจอ
ครูปล่อยพวกเราไปเถอะนะคะ พวกเราสัญญาว่าพวกเราจะไม่มาที่นี่อีกแล้ว
ใช่ครับครูปล่อยพวกเราไปเถอะนะ
เดี๋ยวให้คุณจงดูจบ
อย่าหวังเลย พวกเธอมันแสบ แค่นี้มันยังน้อยไป
เดี๋ยวให้นี่จบแล้วกันนะอะไรนะ นักซอมบี้หรืออะไรไง
เป็นไงบ้างพึ่ง
ไม่เป็นไร
นักสืบจิ๋ว
แล้วครูไปไหนแล้วเนี่ย
กดสีฟ้า ไม่ใช่ของผมหรอก
คุณไหมจ๊ะ
ผมจะพืช
ครูจะทำอะไรครับ ครู เฮ้ย โอ๊ย
โอ๊ยเหม็น
เหม็นจริงแล้วเนี่ย
ครูปล่อยพวกเราไปได้แล้ว
เฮ้ยแม่ผมบอกเดี๋ยววันเสาร์
เดี๋ยวฉันจะโทรไปหาผู้ปกครองเธอ
เดี๋ยววันเสาร์นี้เนี่ย
ว่าพวกเธอมีพฤติกรรมยังไง
ทำกะเพราหมูธรรมดาให้ผมนะครับบวกกับไข่ดาว
ครูอย่าโทรไปบอกผู้ปกครองเราเลยนะคะ
ใช่ครับอย่าโทรไปเลยนะครู
เอ้า ทำเป็นไก่กะเพราหมูนะ
พวกเธอคิดว่าพวกเธอเป็นใคร มาสั่งให้ฉันไม่ต้องโทร
บวกกับไข่ดาวด้วย
รออยู่ตรงนี้แหละ
ครั้งนี้เอากี่ฟองก็ได้ตามใจผมเลย <laughs> ไม่ต้องหยอกแม็กกี้
เอ๊ะฉันไปเก็บไว้ไหนนะ เบอร์โทรผู้ปกครองป.4/4 เนี่ย สงสัยจะอยู่ตู้ข้างบน
รู้กะเพราไข่เอาดีกว่านะ
ถ้าครูโทรฟ้องพ่อแม่เราซวยแน่เลย
นั่นดิเขาก็ต้องซวยเหมือนกัน
เฮ้ยอาร์ตแก้มัดให้เขาหน่อยดิ
มันจะแก้ไงอ่ะเขาก็โดนเหมือนกันเนี่ย
ก็ขยับเข้ามาใกล้ๆกันแล้วช่วยกันแก้มัดไง เร็วเดี๋ยวครูมา
ได้แน่นะ
ได้
โอ้โหช่างต้องหนีกูเห็น นี่เดี๋ยวยัง
เอาเถอะ ครูไปผมเถอะครับ
หนีฉันไม่พ้นหรอก
เฮ้ยอาร์ตล็อก
อืม
ไหนครูบอกว่าพวกเราจะหนีไม่ได้ไงคะ
ครูรีบลุกขึ้นมาจับพวกเราให้ทันนะครับ
กลับมาเรียนพวกเด็กแสบ
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก
เราให้กันเลยพวกแก น่ารัก